อะไรคนขึ้นขึ้นแป๊บหนึ่ง
ยินดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ยต้อนรับใครกัน
สวัสดีค่ะ
มีเสียงด้วย เอ๊ อย่าหยุด เอ้
เวลามาฤดูหนาวนะครับจะมาอพยพมามาฤดูหนาวนะครับจะมาอพยพมาอยู่ตรงนั้นประมาณเป็นหมื่นๆตัวนะครับก็ ถ้ามีโอกาสก็เชิญทุกท่านนะครับก็หลายๆที่อย่างทุ่งยาคามี ก็ สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับด้วยความจริงใจและก็แทนพี่น้องชาวลิบงทุกคนเพราะว่า ที่ท่านมอบมาให้วันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการช่วยต่อชีวิตให้กับพี่น้องชาวลิบงอย่างถังออกซิเจนเมื่อก่อนใช้ถังใหญ่ๆยาวๆครับเราเวลามีพี่น้องว่าโอกาสนี้คิดว่านะครับเป็นบุญของคนของผมทุกคนนะครับและคิดว่าเราคงจะได้ช่วยเหลือกันต่อไปถึงท่านจะกลับไปแล้ว ก็ขอให้ท่านติดตามดูอยู่ห่างๆนะครับถ้ามีอะไร ที่จะพอจะ ช่วยเหลือได้หรือว่าถามข่าวคราวกันบ้างก็เป็นการดีนะครับก็ขอขอบคุณมากครับผม
ที่เราของเรานะครับก็ท่านได้กล่าว ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวของเราก็มีหลายที่นะครับเมื่อกี้นี่ผมแค่บอกปลาพยูนกับ ภูเขาตรงนั้นเองนะครับ ภูเขาตรงนั้นไม่ทราบว่า พวกเราได้ขึ้นกันทุกคนไหม ที่ไปเมื่อวานอ่ะอ๋อเด็กๆไม่ได้ไปเลยเหรออ๋อเด็กๆไปที่หลังเขาเหรอ ไปที่รีสอร์ท
ร่มโพธิ์ทองของแผ่นดิน พระองค์ทรงสิ้นสู่สวรรคาลัย ทวยราชทั่วลา หลั่งน้ำตาไหล ชาวโลกเศร้าโศกเสียใจ พ่อของเผ่าไทยไม่หวนคืนมา ต่างชาติยกย่อง
น้ำของน้ำสวยเออจนดอกลีบง จนตอนลีบง ลาลาลาใจยังไง เราใจแฟน กับคนละสายจับลงลงลงใจยังไง มึงอะไร เราก็มองใจยังไงมาบ้านนี้บงไปดูไปดูเราจะนั่งไงโอ้ ใจยังไง ใจยังไง นั่งไงโอ้ แล้วเราก่อนเขาจะยังไงจากไก่จมนูยัง สองปลาแล้วก็จะยังลาไปนั่งไงโอ้ตารุปะเขา หน่อยสบายแต่ยังอะไร แต่ยัง กันทุกคน ครับขอบคุณซะอย่างไรจบไปแล้ว
มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอก
รับมอบเกียรติบัตรครับ ขอเรียนเชิญ